ลองมาหลายตัวแล้วแต่ก็ไม่ลงสักที วันนี้มีทางออกแล้วจ้า แนนนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทั้งออกกำลังกายคุมอาหาร หรือแม้แต่ตัวช่วยดีๆที่ใครว่าดีลองมาหมดแล้วค่ะ ถามว่าลดได้ไหมลดได้นะคะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานานมากๆเลย กว่าจะลดได้หนึ่งกิโลค่ะ แต่วันนี้ค่ะแนนทาน วี เอส ไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ตอนนี้น้ำหนักลงไปแล้วหนึ่งกิโลค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยจนต้องมาบอกต่อทุกๆคนกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นตัวช่วยเรื่องการควบคุมน้ำตาลค่ะ หลายคนที่ลดยากหรือลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที เพราะการคุมอาหารและการคุมน้ำตาลของแต่ละคนเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆค่ะ และที่สำคัญการดูดซึมในร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นนวัตกรรมไลโปโซมค่ะ ที่ช่วยเรื่องการดูดซึมนะคะทำให้ดูดซึมได้มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยส่งผลทำให้ลดได้ง่ายและรวดเร็วมากๆ หลายคนที่ได้เริ่มทานตัวนี้ลูกค้าก็ชื่นชอบมากๆ เพราะเห็นผลรวดเร็วค่ะ และวันนี้นะคะก็ตื่นเต้นกับผลลัพธ์ที่ต้องมาอวดกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนไซส์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากไซส์ L นะคะ ตอนนี้ก็เป็นไซส์กำลังจะ S เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าต้องการตัวช่วยที่ดีอยู่นะคะ วี เอส เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ รีบติดต่อหาเจ้าของคลิปเลยค่ะ